แบบ อาวุธต่อไปนะครับก็คืออาวุธเตะ นะครับผมจะเลือกมาแค่4อาวุธเหมือนกันนะครับมี เตะตัด เตะเฉียง เตะตรง และก็กลับหลังเตะ นะฮะ เตะตรง นะครับ เตะตรงครับยืนจุดมวยครับเตะตรง1 2นะครับเตะขึ้นไปเลยนะครับ1 2นะครับดูจากด้านข้างนะครับยืนเตะตรงๆขึ้นไปเลย1 2 1 2นะฮะ เตะตรงนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เตะตัดนะครับ เตะตัดเนี่ยแน่นอนเลยครับเตะขนานกับพื้น นะครับ เตะตัดครับปึ้ง ปึ้ง นะครับ ปึ้ง ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2วิธีการเตะนะครับเราจะใช้ แขน เราเตะซ้าย เราก็จะใช้แขนซ้ายเนี่ยสะบัดลงเราเตะแขนเราเตะเท้าใช้เท้าขวาเป็นอาวุธนะครับเราก็จะใช้แขนขวาสะบัดลงดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเตะตัดนะครับ1 2 1 2นะครับ โอเคนะครับดูจากด้านข้างนะครับ1 2 1 2โอเคนะครับ ต่อไปครับเตะเฉียงครับ เราจะเตะเฉียงขึ้นจุดมุ่งหมายของการเตะก็คือบริเวณชายโครงนะครับหรือบริเวณคอ นะครับ ปึ้ง นะครับ อย่าลืมสะบัดแขนนะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเตะซ้าย ปึ้ง ปึ้ง นะครับ1 2นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2นะครับเราสะบัดแขนขวานะครับแต่แขนซ้ายเราไม่ได้สะบัดลงนะครับเรายกสูงไว้เพื่อป้องกันตัวนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2นะฮะดูด้านข้างครับ1 2นะครับ ต่อไปครับ กับหลังเตะนะครับ ก็คือ อาวุธมวยไทยก็คือจระเข้ฟาดหาง นะครับ นะฮะเราใช้ก้าวเท้าซ้ายไปเราใช้เท้าขวานะครับปึ้ง นะ หรือเราตั้งก้าวเท้าขวาครับปึ้งใช้เท้าซ้ายปึ้ง นะฮะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะใช้ ขาซ้ายเป็นอาวุธนะครับก้าวเท้าขวาครับปึ้ง นะฮะ ใช้เท้าขวาเป็นอาวุธครับ ปึ้ง นะฮะ ใช้เท้าซ้ายเป็นอาวุธครับ ปึ้ง โอเคนะครับอาวุธเตะนะครับมีเตะตรง เตะตัด เตะเฉียง และก็กลับหลังเตะ นะครับ